สวัสดีครับพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะผมวันนี้ก็มากับรถเก๋งยอดฮิตนะผมสำหรับ Jazz จี เค อ่ะใครที่กำลังมองหา Jazz จี เค ค่างวดสบายๆนะครับผมมาดูคันนี้ได้เลยนะครับคันนี้นะครับย้ำก่อนเลยว่าราคาเดิมอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราไม่ขายนะครับผมเราจัดโปรโมชั่นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมลดให้เลย แปดหมื่น บาทเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนงวดเพียง หกพันหนึ่งร้อย บาทอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของค่างวด หกพันหนึ่งร้อย บาทรถคันนี้นะครับลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับอ่านะครับผมสำหรับตัวรถนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรถสีดำอ่าเรียกได้ว่าเป็นสียอดฮิตอีกหนึ่งสีก็ว่าได้นะครับผมบนท้องถนนตาไฟหน้านะครับตัวนี้จะเป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมเป็นไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับผมอ่าตัดลวดลายมาที่ลายโครเมียมนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับป้ายทะเบียนขอไข่จอจานห้าเก้าเก้าสามอุบลราชธานีอ่าป้ายสวยด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมมาไปชมกันในส่วนของ ด้านข้างกันต่อเลยนะครับผมสำหรับด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบสิบห้าอ่ายางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ อ่าถือว่าสีแม็กนี่คือตัดเข้ากับตัวรถอ่าสวยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับผมด้านข้างของตัวรถนะครับหูกระจกสีตัวรถอ่าแล้วก็ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะครับผมอ่าตัวนี้เป็นของแจ๊สเลยนะครับผมเนี่ย มีทั้งสีด้านโอเคสวยเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาชมไฮไลท์ด้านหลัง คือด้านหลังของรุ่นเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงนะครับคือไฟท้ายสวยมากหรือด้านท้ายนี่คือสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยคือไฟท้ายของเขาคือเดิมเลยนะครับผมโฉบเฉี่ยวออกมาดีไซน์นี่คือสวยงามเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์หลังนะครับสองจุดอ่าได้ท่อซิ่งไปด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังอ่านะครับเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ อ่าพอเปิดท้ายขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะมีในส่วนของค้ำหลังอ่าเผื่อแขวนเสื้อผ้าเนาะอ่าใช้เป็นที่แขวนเสื้อผ้าก็ได้นะครับแล้วก็แผ่นรองนะครับเนี่ยคือของเดิมหมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่าเปิดมาก็จะมีแผ่นรองอีกหนึ่งชั้นนะครับผมแล้วก็เปิดมาจะมีในส่วนของที่เก็บ บล็อกขันล้อแม่แรงนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับผมเนี่ยตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่นะครับอ่าคือพร้อมเลยนะครับคันนี้ได้ไปเนี่ยคือคุ้มเลยเพราะว่างวดเพียง หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับอย่าลืมว่า HONDA Jazz นะครับผมเรายังพับเบาะลงได้อ่าเนี่ยนะครับผมพับเบาะลงได้นะครับเนี่ยแบบนี้เลย นี่ อ่าเนี่ยนะครับคือวางของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าเราพับเบาะลงอ่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูภายในอีกหนึ่งรอบ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมพามาชมกันในส่วนของภายในคือโอ้โหแอร์หนาวมากนะครับผมแอร์เย็นเลยนะครับก็คุมโทนสีดำนะครับตัวนี้กระจกไฟฟ้าเป็นพวงมาลัย power นะครับสามก้านมีในส่วนของถุงลมคู่หน้านะครับเลขไมล์คันนี้อยู่เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลแค่นั้นเองนะครับอ่าคือผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับแล้วก็มาดูกันในส่วนของเครื่องเล่นนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะครับเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม อาร์ ยู เอส บี Bluetooth ได้นะครับผมเนี่ยคืออ่าแล้วก็แอร์ก็เป็นปรับแบบ manual อยู่นะครับผมเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่านี่เกียร์ออโต้เดิมโรงงานนะครับอ่าหัวเกียร์ก็ยังผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับผมสำหรับเบาะนะครับผมก็ ในส่วนของเบาะก็คือด้านหน้าและก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำก็คือรักษาง่ายอ่ารักษาง่ายดูแลง่ายนั่งสะดวกสบายนะครับผมอ่าที่กันแดดมีกระจกครบนะครับผมตัวนี้อ่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผมมาชมกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมโรงงานอ่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับผมอ่ามีในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส นะครับอ่าเนี่ยนะครับที่รอยเห็นแต้มสีมาเนี่ยคือสีมาจากโรงงานหมดเลยนะครับขาหน้าเดิมนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผมเนี่ยคือเราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ เครื่องนี้เดินนิ่งมากนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของฝากระโปรงนะครับก็จะมีในส่วนของอ่าแผ่นกันความร้อนนะครับผมเนี่ยมอกอะไรเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะครับผมบอกเลยว่าเดิมทุกจุดนะครับแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยคันนี้ผ่อนงวดเพียง หกพันหนึ่งร้อย บาทถ้าเฉลี่ยต่อวันวันละสองร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับสำหรับคันนี้อ่ะนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ใกล้เคียงเราสนใจรถคันนี้นะครับผมอ่ะเราย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับเราได้ส่งรถให้ทั่วไทยนะครับผมจัดสัญญาทั่วไทยฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายก็สนใจก็โทรมาหาเรานะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมสมยงคาร์เซ็นเตอร์อ่าเบอร์นี้โทรไม่ติด add ไลน์มาได้เลยนะครับผมก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ